ต่อเนื่องกันที่เรื่องของผู้สูงอายุกันบ้างค่ะ กรมการแพทย์ค่ะลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือการพัฒนาวิชาการด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุค่ะ กับโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกค่ะ ในปัจจุบันสังคมไทยของเราค่ะมีประชากร 60 ปีขึ้นไปมากกว่า20%ขึ้นไปค่ะ เป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีการเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้น ด้วยกลุ่มอาการโรคผู้สูงอายุและโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ อาทิไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิต เบาหวาน แต่ผู้สูงอายุค่ะ มักมีพฤติกรรมการใช้ยาที่ไม่ถูกต้อง เช่นการลืมกินยา การใช้ยาผิดประเภท ลักษณะเช่นนี้ค่ะ อาจเสี่ยงทำให้ร่างกายเกิดผลข้างเคียงหรือว่าอันตรายจากยาได้ วันนี้ค่ะนายแพทย์ไพโรจน์สุรัตนวณิชรองอธิบดีกรมการแพทย์ ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาวิชาการด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ ระหว่างนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก กับแพทย์หญิงบุษกรโลหารชุน ผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เพื่อช่วยกันสร้างระบบสุขภาพคนไทยให้ดีขึ้น มีช่วงเวลาเจ็บป่วยก่อนเสียชีวิตสั้นลงค่ะ และชะลอภาวะถดถอยในวัยสูงอายุใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขในยามชราด้วยค่ะ
ทั้งนี้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการการใช้ยาในผู้สูงอายุเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากร แพทย์ เภสัชกร พยาบาล และสหสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องในเขตสุขภาพที่ 2 ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ ให้เป็นผู้ที่มีทักษะในการใช้ยาสำหรับผู้สูงอายุ และให้ผู้สูงอายุได้รับคำปรึกษาที่ถูกต้อง ลดปัญหาผลข้างเคียงจากการใช้ยา เพื่อวางแผนในการรักษาดูแลสุขภาพแบบองค์รวมต่อไปนั่นเองค่ะ